สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของประโยคและกลุ่มคำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าประโยคและกลุ่มคำมีความแตกต่างกันยังไง วลีหรือกลุ่มคำนะคะ เราเรียกได้สองแบบนะคะ กลุ่มคำหรือวลีเนี่ยก็คือมีคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปมารวมกัน แต่ใจความยังไม่สมบูรณ์ ซึ่งเราจะนับเป็นวลีว่าเป็นส่วนหนึ่งของประโยค เช่น อ่านหนังสือ กินข้าว แต่ข้อความยังไม่สมบูรณ์นะคะ ยังไม่ถือว่าเป็นประโยค อย่างเช่น อ่านหนังสือเนี่ย เพราะอะไรคะ เพราะอะไรเราถึงเรียกแค่ว่ากลุ่มคำหรือวลี เพราะว่ายังไม่มีประธาน ถูกไหมคะประโยคต้องมีประธานหรือภาคประธานนั่นเองนะคะ ต่อมามาดูประโยคกันบ้างนะคะ ประโยคก็คือกลุ่มคำหรือคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาเรียงกัน แล้วมีความหมายที่สมบูรณ์ ก็คือเราจะรู้ได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร แก่ใครเมื่อไหร่ ซึ่งหลักๆจะประกอบด้วยประธาน กริยา แล้วก็กรรมนะคะ ซึ่งเราจะคุ้นๆกันอยู่แล้วว่าประโยคต้องประกอบด้วยประธาน กริยา แล้วก็กรรมนะคะ ถึงจะเป็นประโยคที่สมบูรณ์ ตัวอย่างกลุ่มคำหรือวลี หนังสือบนโต๊ะใช่ไหมคะ อันนี้ทำไมเราถึงเรียกว่ากลุ่มคำหรือวลี เพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าใครทำอะไรถูกไหมคะ มีแค่บอกเรามาว่าหนังสือบนโต๊ะเท่านั้นเอง กำลังท่องบทร้อยกรองนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าใคร ประธานคือใครล่ะถูกไหมคะ อันนี้เราถือว่าเป็นกลุ่มคำเพราะอะไรคะ เพราะยังไม่มีประธานนั่นเองนะคะ ยังไม่มีประธานต้องขยันทำการบ้าน อันนี้ก็เป็นแค่กลุ่มคำหรือวลีเท่านั้นนะคะ ช่วยหยิบสมุดใครคะ ให้ใครช่วยอันนี้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นประโยคนะคะ เพราะว่ายังมีใจความไม่สมบูรณ์ เรามาดูชนิดของกลุ่มคำกันบ้างนะคะ กลุ่มคำเราเคยเรียนไปแล้วชนิดของคำนะคะ ชนิดของคำครูขอย้อนก่อนนะคะว่ามีทั้งหมด 7 ชนิด ชนิดแรกก็คืออะไรคะคำนาม ชนิดที่2คำอะไรคะคำสรรพนาม ชนิดที่3คำกริยา ชนิดที่4คำวิเศษ ชนิดที่5คำบุพบท ชนิดที่6คำสันธาน และชนิดที่7คือคำอุทานนะคะ ซึ่งตอนป.3 เนี่ยเราจะเรียนแค่คำนาม คำสรรพนาม คำกริยา แล้วก็คำวิเศษเท่านั้นนะคะ มีแค่ 4 ชนิดที่เราได้เรียนไปตอนป.3 ค่ะ แต่ เราผ่านมาแล้วใช่ไหม ตอนนี้เราอยู่ป.6 แล้วถูกไหมคะ เราจะได้เรียนเนี่ยแทบทั้งหมดเลย พอขึ้นป.4 ก็จะเพิ่มคำอะไรขึ้นมาละ บุพบทสันธานใช่ไหมอุทานเนี่ยเราเรียนมาหมดแล้วถูกไหมคะนะป.3 เราจะเรียนแค่4กลุ่ม แต่ตอนนี้เราอยู่ป.6 แล้วเราต้องเรียนทั้งหมด7กลุ่มหรือ7ชนิดนะคะ เขาเรียกว่าชนิดของคำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มคำนามนะคะ กลุ่มคำนามก็คืออะไรคะ หนังสือบนโต๊ะ เพราะคำนามคืออะไรคะคำที่ใช้เรียกชื่อทั่วไปถูกไหมคะ หนังสือบนโต๊ะเรียกว่าเป็นกลุ่มคำนาม ต่อไปกลุ่มคำสรรพนาม มันรวดเร็วมาก เห็นไหมคะ มันกำลังแสดงอาการอยู่ เห็นปะ ขอโทษทีค่ะ คำสรรพนามคือทำไมคะเนี่ยคำว่ามันเนี่ย มีคำว่ามันอยู่ถูกไหมคะ เป็นสรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่ ที่3ก็คือผู้ที่เรากล่าวถึงนั่นเองถูกไหมคะ มันรวดเร็วมาก ต่อไปกลุ่มคำกริยา กริยาก็คือแสดงอาการ ใช่ไหมคะ ต้องวาด เห็นคำว่าวาดไหม เห็นไหมคะ ต้องวาดสีน้ำมัน เห็นไหมคะ ต่อไปกลุ่มคำวิเศษ วิเศษก็คือมาขยายคำนามสรรพนามและกริยา เห็นไหมคะ ใหญ่โตมโหฬาร ไม่ใช่แค่ใหญ่อย่างเดียวนะ มีคำว่าใหญ่โตมโหฬารมาขยายด้วย เห็นไหมคะ วิเศษก็คือคำขยายนั่นเอง ต่อไปเป็นกลุ่มคำบุพบท อยู่ในห้องไง เห็นไหมคะ บุพบทบอก เห็นไหมคะ บอกสถานที่ใช่ไหม อยู่ใน เห็นไหมคะ ต่อไปกลุ่มคำสันธาน และแล้วเขาก็ไป เห็นไหมคะ และ คำว่าและเนี่ย คำสันธานเป็นคำเชื่อม สันธานคือคำเชื่อมประโยค หรือเชื่อมคำนะคะ ต่อไปคำอุทานนะคะ โอ๊ย ผิดอีกแล้ว เห็นคำว่าโอ๊ยไหมคะ คำว่าโอ๊ยเนี่ย อยู่ในชนิดของคำอุทานนะคะ เราก็พอจะเข้าใจแล้วนะคะว่าคำนามสรรพนามกริยาวิเศษบุพบทสันธานและอุทานเนี่ยคืออะไร เพราะฉะนั้นนักเรียนเนี่ยได้เรียนมาหมดแล้วทั้ง7ชนิดนะคะ นักเรียนจะต้องบอกได้ว่าเป็นกลุ่มคำชนิดไหนนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของประโยคกันบ้าง ประโยคหมายถึงอะไรคะ ถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นเพื่อแสดงความคิด หรือเรื่องราวที่สมบูรณ์นะคะจำไว้ว่าประโยคจะต้องสมบูรณ์ ซึ่งเริ่มแรกจะต้องประกอบด้วยอะไรคะ ประธานและกริยานั่นเองนะคะ และประโยคยังมีหน้าที่ใช้สื่อความหมายให้สมบูรณ์ หรือนำประโยคหลายๆประโยคมาเรียบเรียงให้เป็นเรื่องราวได้นะคะ อันนี้คำว่าประโยคนะคะ น่าจะพิมพ์ผิดนะคะ ขอโทษทีนะคะ อันนี้ต้องเป็นคำว่าประโยคหลายๆประโยคนะคะ มาเรียบเรียงให้เป็นเรื่องราวได้ ต่อไปเรามาดูโครงสร้างของประโยคนะคะ ประโยคจะมีความสมบูรณ์ได้จะต้องประกอบไปด้วย2ส่วนนะคะ นักเรียนจำเอาไว้นะคะ ประโยคประกอบไปด้วย2ส่วนคือภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงนั่นเองนะคะ ประโยคจะประกอบด้วย2ส่วนก็คือภาคประธานและภาคแสดง ภาคประธานคืออะไรก็คือส่วนสำคัญของข้อความเป็นผู้กระทำส่วนใหญ่ เป็นคำนามและ คำสรรพนามหรือคำสรรพนามส่วนใหญ่แล้วประธานเนี่ยจะเป็นคำนามหรือสรรพนามถ้าเป็นคำนามอย่างเช่นอะไรคะ พ่อ แม่ นก เต่า ใช่ไหมสิ่งของสัตว์คนพืชอะไรก็ได้ค่ะแต่ถ้าเป็นสรรพนามก็คือเขา เธอ ข้าพเจ้าใช่ไหมคะมั่นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ส่วนภาคแสดงหมายถึงส่วนที่แสดงกริยาอาการหรือความเป็นไปของภาคประธานประกอบด้วยบทกริยา บทขยายกริยาบทกรรมและบทขยายกรรม ถ้ามีขยายกรรมถ้ามีก็ขยายได้นะคะ ตัวอย่างของประโยคอย่างเช่นสุนัขวิ่งเล่นในสนามเห็นไหมคะสุนัขเป็นประธาน วิ่งเล่นเป็นกริยา ในสนามมาขยายคำว่า วิ่งเห็นไหมคะ ในสนามมาขยายคำว่าวิ่งซึ่งในสนามเนี่ย บ่งบอกว่าทำไมคะ มาขยายคำว่าวิ่งซึ่งมาขยายคำกริยานั่นเองนะคะอันนี้มีขยายกริยานะสุนัขวิ่งเล่นในสนามทำให้เรารู้ว่าสุนัขมันวิ่งที่ไหนใช่ไหมคะก็คือใครทำอะไรที่ไหนเห็นไหมเราทราบหมดเลยเพราะฉะนั้นประโยคนี้ถือว่าเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะต่อไป อาจารย์สอนหนังสือ ประโยคนี้ก็สมบูรณ์เพราะประโยคนี้มีใครคะ มีภาคประธานแล้วก็ภาคแสดงก็คืออะไรคะ มีอาจารย์เป็นประธานมีภาคแสดงคือมีกริยาแล้วก็กรรมเห็นไหมคะ สอนเป็นกริยาแล้วก็หนังสือเป็นกรรมเพราะโดนอาจารย์สอนนั่นเองต่อไปพ่อล้างรถเห็นไหมคะพ่อเป็นประธานเป็นคำนามนะคะล้างเป็นคำกริยารถเป็นกรรมเพราะโดนพ่อล้างนะคะ ณัฐวุฒิสอบได้ที่หนึ่งเห็นไหมคะ ณัฐวุฒิเป็นประธานสอบเป็นกริยาได้ที่หนึ่งมาขยายกริยานั่นเองนะคะว่าสอบได้ที่เท่าไหร่นะคะ อ่ะต่อไปตัวอย่างของโครงสร้างประโยคภารโรงสมชายเป็นคนดีเห็นไหมคะภารโรง สมชายเป็นกริยาคนดีเป็นขยายเห็นไหมคะ เป็นขยายเป็นคำวิเศษเห็นไหมมาขยายคำว่าเป็นฉันทำโครงงานวิชาภาษาไทยฉันเป็นประธานทำเป็นกริยาโครงงานเป็นกรรม วิชาภาษาไทยเป็นอะไรคะเป็นคำขยายคำว่าโครงงานนะคะขยายกรรมนักเรียนมีหนังสือนักเรียนเป็นประธานมีเป็นกริยาหนังสือเป็นกรรมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ เรื่องของอะไรคะ ประโยคและกลุ่มคำนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมี เรื่องประโยคและกลุ่มคำต่อนะคะเดี๋ยววันนี้ให้นักเรียนดูคลิปนี้ก่อนนะสวัสดีค่ะ